สนับสนุนโดย Mitsubishi Heavy Duty เต็มร้อยเพื่อชีวิตเต็มคุณภาพ สนับสนุนโดยง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง
ปากตลาดกลับมาแล้วนะฮะช่วงที่สองของรายการคุณผู้ชมยังอยู่กับคัพเค้กแล้วก็ป้าจอยสุนันทวดีคนงามเหมือนเดิมส่งข้อความมาร่วมพูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะฮะพิมพ์
ค่ะ
พี ตัวใหญ่เว้นวรรคตามด้วยข้อความส่งมาที่สี่สองสี่ศูนย์สามสามสาม
สี่สองสี่ศูนย์สามสามสาม
มาที่ข่าวดีของคนไทยทั้งประเทศกันบ้างคุณผู้ชมวันที่ห้าพฤษภาคมนะฮะ
ข่าวดีจริงๆข่าวดีจริงๆชื่นใจ
วันที่ห้าพฤษภาคมวันพระราชพิธีฉัตรมงคลเขาจะมีการจัดงานที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่หัวหินนี่แหละล่าสุดผู้ว่าจังหวัดนะฮะเขาก็เรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชุมเตรียมจัดงานพระราชพิธีวันฉัตรมงคลวันที่ห้าพฤษภาคมแล้วก็ล่าสุดคุณดิษฐรวัชโรไทยรองเลขาธิการพระราชวังก็แจ้งให้เชิญหน่วยงานราชการเนี่ยมาประชุมหารือกันเพื่อแจ้งให้ทราบว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดงานพระราชพิธีวันฉัตรมงคลห้าพฤษภาคมโดยจะใช้ศาลาราชประชาสมาคมวังไกลกังวลเป็นสถานที่จัดงานซึ่งงานพระราชพิธีวันฉัตรมงคลนะฮะจะมีขึ้นตั้งแต่วันที่สามและก็สี่พฤษภาคมโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเป็นผู้แทนพระองค์จัดที่พระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย
ค่ะ อ่า อมรินทร์วินิจฉัย
พระบรม อาอมรินทร์วินิจฉัยนะฮะพระบรมมหาราชวังส่วนงานพระราชพิธีวันฉัตรมงคลห้าพฤษภาคมนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จออกมหาสมาคมณท้องพระโรงศาลาราชประชาสมาคมโดยประทับรถยนต์พระที่นั่งจากพระตำหนักเปี่ยมสุขทางประตูเสด็จวังไกลกังวลเข้าสู่ถนนเพชรเกษมเลี้ยวขวาเข้าซอยหัวหินสามสิบห้าด้านข้างสำนักงานวังไกลกังวลไปยังท้องพระโรงศาลาราชประชาสมาคมวังไกลกังวลนะฮะ
ตอนนี้ที่หัวหินก็มีการปรับปรุงภูมิทัศน์จัดสถานที่เตรียมต้อนรับประชาชนที่จะเข้าเฝ้าและไปชื่นชมพระบารมีตามรายทางจะจัดสวนใหม่ต้นไม้ประดับตกแต่งเยอะแยะเลย
ใช่ คือเมื่อวันวันพ่อที่ผ่านมานี่นะฮะก็มีประชาชนจากทั่ว ทั่วถิ่นทั่วเมืองไทยนะฮะบางคนก็มาจากต่างประเทศมาจับจองที่นั่งกันมากางเต็นท์กันตามริมถนนเพื่อที่จะคอยเฝ้ารับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบอกว่าบางคนบอกว่าขอให้ได้มองเห็นไกลๆนี่ก็ยังดีแล้วนะฮะ
ทุกสารทิศ อ่า เคยเค้กเคยเห็น
ไม่เคยเลย
เคยเห็นรถยนต์พระที่นั่งเอาแค่เห็นรถยนต์พระที่นั่งอะเค้ก
เค้กยังไม่เคย เค้กยังไม่เคยมีโอกาสได้เห็นเลยจริงๆแล้วดูจากจอทีวีแล้วรู้สึกว่าเราขนลุกแล้วก็รู้สึกแบบรู้สึกอิจฉา
อุ้ยทั้ง ขนลุก อิ่มมากอิ่มใจ
รู้สึกอิจฉาสำหรับคนที่มีโอกาสไปไปอยู่ณตรงนั้นบางคนบอกว่ามาจากจังหวัดยะลามา
เอ อ
สองถึงสาม วันมันเนี่ยมันนั่งอยู่ตรงเนี้ย
มานั่งมาปูรอเลยปูเสือรอเลย
ใช่มาปูเสื่อรอจับจองที่นั่ง
เอาเต็นท์มาตั้งตรงนั้นเลย
ถูกต้องนะฮะแล้วแบบ บางคนก็แบบ
ชื่นใจอ่ะ
ร้องไห้ออกมา
ชื่นใจเห็นพระองค์ท่านและชื่นใจแล้วก็ภาพประทับใจที่ประชาชนได้จำตราตรึงก็ตอนเสด็จออกมหาสมาคมพร้อมด้วยสมเด็จพระราชินีนาถเนี่ยนะจำได้ไหม
ครับ จำได้
ที่ท่านแต่งฉลองพระองค์สีเหลืองแล้วท่านก็โบกมือ
โบกมือทักทาย
จำได้เลย Nation Channel เราดูไปทุกคนนะน้ำตาไหลทุกคนเลยค่ะ
อืม แล้วก็ปีนี้ก็อย่างที่บอกกันนะห้าพฤษภาคมืสำหรับใครที่จะไปเฝ้ารอรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ไปจับจองที่นั่งกันได้เลยนะฮะ
อ ม คน คนมีบุญเท่านั้นได้ได้เฝ้า
คนมีบุญโอ้ส่วนเราก็อาจจะทำงานแล้วเราไม่มีโอกาสได้ไปแต่ว่าเราเฝ้ามองผ่านทางหน้าจอ่ทีวีแล้วก็บางคนนะฮะบางคนเลยแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นหลายๆคนด้วยที่ดูผ่านทางหน้าจอทีวีแล้วก็ยกมือไหว้
ใช ใช่ใช่
นะฮะอ่ะเป็นความเป็นความปลาบปลื้ม
อีก อ่าวันฉัตรมงคลห้าพฤษภาคมนะคะส่วนอีกเรื่องหนึ่งเราไปกันที่พื้นที่ภาคใต้แล้วกันเพราะว่ามีเหตุ ที่ ต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทหารแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจพิเศษในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ
ที่หูไวตาไว
อืม
เพราะว่าตอนลาดตระเวนปรากฏว่าไปเจอสายไฟนิดเดียวนะเค้กโผล่มันโผล่มานิดเดียวเองนะเท่าที่เท่าที่เช็คกับเพื่อนๆในพื้นที่ภาคใต้
ครับ
เขาก็เลยเอ๊ะสายไฟอะไรปรากฏว่าหนุ่มมันลากยาวเข้าไปในป่ายาง
อืม
เป็นหลายสิบเมตรเลยแล้วพอรื้อรื้อรื้อมันฝังแก๊สอยู่ใต้ถนนเค้ก
เป็นแก๊สหุงต้มหนัก ห้าสิบ กิโลกรัมนะฮะ จุดชนวนด้วยแบตเตอรี่
เออ
อย่างที่บอกไปคือมันเจอ คือทหารเนี่ยเขาเจอสายอยู่มานิดนึงนิดเดียวแล้วก็ไปตรวจสอบ
นิดเดียวนิดเดียว
แล้วกดว่าเออ มันเป็นระเบิดจริงๆ
สายไฟฟ้าเนี่ยลากยาวไปสามร้อยเมตรแต่เธอคิดดูนั่นแปลว่าไปแอบกดบึ้มอยู่ตรงไหนอ่ะ
ใช่สุดท้ายคือ สุดท้ายคือหวังสังหารเจ้าหน้าที่ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยตอนที่เจอเนี่ยเขากำลังลาดตระเวนด้วยเท้าประมาณสิบกว่านายนะฮะ
เออ ใช่
แล้วอย่างที่ป้าจอยบอกคือเขาไปเจอสายนิดเดียว เขาก็เลยไปเรียกให้หน่วยเก็บกู้เนี่ยเข้ามาดูแลมาเก็บกู้กันไป แล้วก็ยิงทำลายระเบิดกันไป โชคดีที่มันไม่ระเบิดนะฮะ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดมันระเบิดขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเจ้าหน้าที่ประมาณ สิบสอง นายที่กำลังเดินลาดตระเวนเนี่ยอาจจะบาดเจ็บสาหัสหรือถึงขั้นเสียชีวิตก็ได้
อืม เป็นเหตุการณ์ที่อำเภอรือเสาะ
จังหวัดนราธิวาสนะฮะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็จริงๆโอ้โหเราเห็นภาพนะเราจะเป็นลมอุ้ยบนล่มเลยแล้วในในถังแก๊สเนี่ยมีพวกเศษเศษตะปู
ฮะ
เหล็กห้าหกเจ็ดหุนหลายนิ้วเลยนะหั่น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 คุณถ้าบึ้มทีนะตายหมดอ่ะ
อืม คือคนที่มันทำแบบนี้เนี่ยมันมันเกิดผิดผิดสมัยนะมันควรจะอยู่ในสมัยของสงครามโลกเนาะ
อืม หรือไม่ย้ายประเทศไปอยู่ซีเรียซะเก่งอย่างเงี้ยซีเรียชอบ
<laughs> เก่งอย่างนี้นะไปช่วยซีเรียเขาไประเบิดไปนะฮะ
เอ อ
ไปเป็นพวกพวกเอ่อพลีชีพไปนะฮะ ถ้าเก่งขนาดนี้อย่ามาทำลายคนไทยด้วยกันเองนะฮะ ถ้าไม่พร้อมอยู่ที่ประเทศไทยก็อับไปหิตัวเองออกไปอยู่ประเทศอื่น
แล้วก็พี่ทหารหลายท่านที่ให้ข้อมูลมาเนี่ยนะบอกว่าเมื่อคืนไม่ได้นอนนะเพราะว่าถ้าเขาเริ่มแบบนี้แสดงว่ามันอาจจะเป็นไปได้ที่จะมีเหตุร้ายเขาก็เลยต้องระวังตัวทั้งคืน
อืม เป็นโชคดีเป็นเคราะห์ดีที่ทหารไปเจอ ถ้าเป็นประชาชนกำลังขับมอเตอร์ไซค์ผ่านอยู่ หรือว่าเป็นพระสงฆ์กำลังเดินบิณฑบาต
จะบอกว่า
จะเกิดอะไรขึ้น
ตลอดทั้งอาทิตย์น่ะตายทุกวันแต่เราไม่ได้เล่าเท่านั้นเองอ่ะ
อืม ครับ มาที่จังหวัดนนทบุรีกันหน่อยนะฮะ คุณผู้ชมเมื่อประมาณสี่ทุ่มที่ผ่านมา เกิดเหตุรถบรรทุกเครน แล้วก็ไปลากสะพานลอยคนข้ามอ่ะหล่นตุ๊บ มาทั้งแถวเลยอ่ะป้าจอยแล้วหล่นมาเสร็จปุ๊บก็หล่นใส่เนี่ยรถยนต์รถยนต์คันแรกที่หล่นใส่เนี่ยทับอยู่ที่กระโปรงหน้ารถนะฮะได้รับความเสียหายอีกฟากฝั่งหนึ่งของสะพานลอยหล่นทับหลังคารถเก๋งนิสสันยุบแบนติดกับพื้นราบเลยป้า
โอ้ยตรงนี้
แต่ว่าเคราะห์ดีที่ว่ารถทั้งสองคัน
หยุดภาพหยุดภาพนี้ก่อนเลยเพื่อให้คุณผู้ชมทางบ้านได้เห็น
จอดอยู่ อ่า
นี่คือสะพานลอยทั้งอันนะ
สะพานลอยคนข้ามทั้งแถว
ทั้งเออทั้งขวางถนนทั้ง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 หมดเนี่ยมันหล่นลงมาทั้งหมดได้ยังไง
ฮะ ใช่แล้วว่าเกิดเหตุที่บริเวณถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรีประชาราษฎร์ที่ตำบลสวนใหญ่อำเภอเมืองนนทบุรีนะฮะ
อ่ะ เออ
ก็หล่นมาโชคดีที่ไม่มีคนอยู่ในรถเพราะว่าเป็นรถที่จอดอยู่นะฮะจากการตรวจสอบรถบรรทุกเครนเนี่ย
ตาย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 
ขนเครนมาเพื่อจะใช้ไปก่อสร้างทางรถไฟฟ้าขนมาจากแถวๆสนามบินน้ำจะนำไปส่งจุดก่อสร้างรถไฟฟ้าแถวจรัญสนิทวงศ์แต่พอมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยคาดว่าคนขับรถเนี่ยไม่ได้ลงจากรถมาสำรวจว่าเครนเนี่ยมันจะพ้นสะพานลอยหรือไม่ก็ดันทุรังขับให้รอบผ่านไปให้ได้เหมือนกับสะพานลอยอื่นๆที่ผ่านมาจนทำให้เครนที่บรรทุกมาเกี่ยวกับตัวสะพานลอยหล่นลงมาทับรถที่อยู่ข้างล่างได้รับความเสียหายส่วนคนขับรถ
เออ เออ
คิดว่าอยู่ไหม
หนีสิ
ตามระเบียบนะฮะ
หนีดิแต่ก็ตามไม่ยากเพราะว่าคนที่จะขับรถขนาดใหญ่ก็คงมีไม่กี่คนในประเทศนี้แหละนะ
อืม ก็ไปเช็คสิว่ารถของบริษัทไหน
เช็คแล้วเขาเป็นอะไรไหมนะไอ้รถซีเฟโลคันนี้
ต้องบอกว่าเคราะห์ดีละกันเคราะห์ดีที่ไม่มีคนอยู่ถ้ามีคนอยู่ปะไปจอดไว้เฉยๆจอดไว้ข้างทางเฉยๆคือถ้ามีคนอยู่ป้า
ทำไมอ่ะจอดไว้เฉยๆเหรอ โอ้แม่เจ้าดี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  ไม่รอดอ่ะ
จริง
เดี๋ยวก่อนนะฉันกำลังงงคือแต่ว่าทุกสะพานลอยเขาผ่านได้
เออ ใช่เขาบอกว่าที่ผ่านมาที่ที่เส้นทางที่เขาผ่านมาเนี่ยเขาผ่านได้แต่พอมาถึงสะพานลอยนี้เขาผ่านได้คือเราไม่รู้นะว่าการออกแบบก่อสร้างสะพานลอยของกรุงเทพมหานครหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยเขามีมาตรฐานเดียวกันหรือเปล่าว่าต้องสูงเท่าไหร่แต่แต่ทีเนี้ยถ้ามาว่ามีมาตรฐานว่าสูงเท่ากันปุ๊บการเวลาผ่านพ้นไปบางทีดินมันอาจจะทรุดลงหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราจะบอกว่าเฮ้ยเราผ่านมาสิบสะพานลอยแล้วสะพานลอยที่สิบเอ็ดเราจะผ่านได้อันเนี้ยถ้าเกิดป้องกันเหตุเบื้องต้นคือว่าพอถึงสะพานลอยปุ๊บคุณจะต้องชะลอก่อนไหม
เหรอ เออ เออ มันสูงเท่ากันนะ มันสุด เออ ไม่ไม่เราเคยดู Mega Move ของต่างประเทศเนี่ยนะเวลาที่เขาจะขนย้ายอะไรขนาดใหญ่เนี่ยนะเขาก็จะมีรถ
ฮะ
survey คันหนึ่งนำเพื่อคอยเช็คระยะเขาจะเป็นเลเซอร์เลยเช็คระยะเพราะว่าเขาจะรู้ว่าอีรถที่ขนเครนเนี่ยมันสูงกี่เมตรใช่ไหม
อ๋อ ครับ ครับ
อีเลเซอร์นี้ก็จะยิงไปที่ไอตัวข้างหน้าสะพานหรืออุปสรรคอะไรกีดขวางต้นไม้อะไรเงี้ยระยะมันจะเท่าไหร่ไอรถ survey เนี่ยจะจะมีประโยชน์มากแต่นี่ก็คงมันดุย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 มามันก็คือทำจนเคยชินอะบ้านเราไม่ค่อยมีมาตรฐานเรื่องแบบนี้เท่าไหร่อ่ะ
อืม รวมถึงเป็นความมักง่ายของบรรดาของคนขับรถผู้ประกอบการต่างๆด้วยนะฮะแต่ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือไม่มีคนเดินอยู่บนสะพานลอยนะฮะว่า
โอ้ย
ถ้ามีคนที่เดินอยู่กำลังข้ามสะพานลอยอยู่อาจจะแบบตกลงมาเสียชีวิตได้
แล้วตอนนี้เนี่ยข้อมูลเนี่ยมากระดึบเดียวเนี่ยนะก็คือยังไม่รู้ว่าเป็นบริษัทอะไรแต่ผู้รับเหมาที่ได้รับสัมปทานก่อสร้างรถไฟฟ้าโดยเฉพาะคนที่ต้องเอาเครนไปส่งเนี่ยเช็คได้ไม่มีมีไม่กี่เจ้าแต่จะเช็คไหมเท่านั้นแหละ
ครับ อื ม เขาบอกว่า ข้างรถบรรทุกคันนี้นะฮะระบุชื่อบริษัท Export Transport นะฮะเออ
ไม่เขาจ้างไปไงเค้กเขาเออแล้วแล้วแล้ว
จ้างไปใช่ไหม
แล้วประกันจะจ่ายไหมไอ้รถสองคันที่มันแบนอยู่เนี่ย
นั่นสิ
นะ
เออ
นี่ต้องคิดเยอะมากเลยนะอยู่ประเทศนี้
เออ
ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้นะไม่ใช่ครั้งแรกในบ้านเรา
ครับ
วันก่อน วันก่อนคนเขาขับรถไปแถวก่อสร้างแบบเนี้ย
อืม
เหล็กอะหล่นลงมา
หล่นลงมา
หล่นลงมาใส่หลังคาแล้ว
ถูกเราเคยเห็นแบบว่าขับขับอยู่ตามเส้นทางที่กำลังสร้างรถไฟฟ้าอยู่แล้วหินเนี่ยมันก็หล่นลงมานะอ่ะมาที่ข่าวนี้กันบ้างนะฮะ
เออ เออ
ไปแล้วจ้าโบกมือลาแล้วจ้า
ใคร
บิ๊กแจ๊สของเรา
อ้าวไปไหน
ไปแล้วไปภาคเหนือ
ไปไหน
ล่าสุดนะฮะ
ไปดีไม่ได้ไปไม่ดีไปดี
ไปดีไหม ไปดีนะฮะพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผบตรเขาบอกว่ากรณีการโยกย้ายพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลให้ไปเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าและก็สลับให้พลตำรวจโทสุเทพเดชรักษาที่เป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าเนี่ยมานั่งตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแทนว่าเป็นการแต่งตั้งโยกย้ายสับเปลี่ยนจริงและก้าวพิจารณาตามความเหมาะสมถามว่าภาคห้าแถวไหน
อ่า คือ เหนือไง
เหนือไงเหนือคือเหนือคือบ้านใคร
เชียงใหม่ บ้านใครก็ฉันบอกแล้วว่าไปด
เออเหนือคือบ้านใครเอ๊ะหรือว่าเพื่อเป็นการทำงานให้ให้มากง่ายมากขึ้นคุยกันง่ายมากขึ้นหรือเปล่า
ีไม่เชื่อฉัน เอ อเอาเป็นว่าต่อไปนี้เออเราจะได้ผบชนท่านใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ซึ่ง
มีข้อมูลเป็นคนสนิทของคุณเฉลิมอยู่บำรุง
เป็นคนสนิท เออ
ผบชนท่านใหม่เป็นคนสนิทของคุณเฉลิมอยู่บำรุงนะฮะเออพูดแค่นี้
อืม อ่า อ่าเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าคือถ้าในวงการตำรวจเนี่ยนะนี่มันเดือนอะไรเดือนเมษายน
เออ เออ
มันโยกย้ายแต่งตั้งใหญ่เนี่ยมันโผมันจะออกตุลาแต่ตอนนี้กำลังวิ่งกันอยู่ ใครอยากลงตรงไหนเนี่ยรีบๆเลยเพราะเดี๋ยวรัฐบาลจะไม่อยู่
ใช่นะฮะ
เขาต้องรีบวิ่งกันเลยนะช่วงนี้นะขาขวิดเลย
และประชาชนที่อาจจะไม่ได้ติดตามข่าวโอ้ยท่านโดนย้ายไปดูภาคเหนือเหรอท่านโดนกลั่นแกล้งเหรออืม <laughs> อื
อ่า แดงเหรอ แต่ว่าให้ดูระดับใหญ่ๆระดับใหญ่ตอนนี้เนี่ยกำลังขยับเขย่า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 เอาให้แบบว่าจัดวางคนที่รู้สึกว่าตัวเองมั่นใจไว้ใจเอาไว้แถวแถวบนให้หมดเลยเพราะว่า
ม อืม
รัฐบาลจะอยู่อยู่ไม่อยู่เนี่ยไม่รู้แต่เขาต้องรีบเอาคนของเขามาลงให้เรียบร้อยไงเค้ก
ครับ ถูกต้อง
วิ่งไว้เยอะไงเค้กเข้าใจป่ะ
นะ <laughs> คาดว่าคำสั่งจะลงมาวันนี้นะพ่อจอยใช่คำสั่งสั่งย้ายน่าจะลงมาวันนี้ดูเร็วเนาะ
จริงเหรอ เอ ไปอยู่ไปอยู่เชียง
ดูมันรวดเร็วนะ
ไปอยู่เชียงใหม่เนี่ยคงจะสบายขึ้นนะ
เคเคว่าสบายขึ้นจริงๆเราไม่ได้ว่าเลยนะแต่ว่าน่าจะสบายขึ้นอ่าว่ากันไปมาที่เรื่องราวของจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันบ้างนะฮะตอนนี้เด็กแว้นปกติแล้วอยากจะแว้นมันก็จะแว้นเลยใช่ไหมอยากจะ
เออ อืมไม่ไม่ที่นี่ที่นี่เขาจับกันบ่อย
จับกันบ่อย
อยุธยาเนี่ยมันมีถนนตัดใหม่เยอะไงเค้ก
อ่า
แล้วถนนใหม่ๆนี่มันตรงแนวเลยนะตรงแล้วเรียบ เลยเป็นที่ดึงดูดของไอ้เนี่ยไอ้น้องพวกเนี้ย
สวยงาม <laughs> พวกสิงพวกสิงนอกสนามอ่าว่ากันไปล่าสุดผู้ว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะคุณวิทยาผิวผ่องเขาบอกว่าเขาได้รับไลน์ข้อความไลน์จากหัวหน้าแก๊งเด็กแว้น
อะไรนะ
ที่ข้อความไลน์จากหัวหน้าแก๊งเด็กแว้นที่พยายามติดต่อสื่อสารบอกว่า
อะไรนะ
ท่านผู้ว่าครับ
เออ
ผมอยากจะขออนุญาตท่านปิดถนนนะครับ
เหรอ
ปิดถนนเพื่อผมจะทำการแข่งขันแว้นของพวกผมนะครับ <laughs> ขออนุญาตปิดถนนสายสามห้าหกตัดสามสี่เจ็ดหรือว่าถนนเลี่ยงเมืองผมขออนุญาตปิดถนนหน่อย
เออ เออ
แต่ผู้ว่าก็ไม่อนุญาตนะฮะไม่อนุญาตให้ปิดถนนได้เพราะว่ามันจะได้ไม่คุ้มเสียจะได้ผลเสียมากกว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุจากการแข่งขันก็จะเป็นเรื่องใหญ่ปัญหาต่างๆก็จะตามมาแล้วก็ตำรวจจราจรแล้วก็กรมทางหลวงเขาก็ไม่เห็นด้วย
โอ้โห มันอำนาจบาดใหญ่มากเลยนะมันปิดมันปิดไปข้างหนึ่งเลยนะเค้ก
โอ้ ถูก
ตายแล้วลูกเอ้ยทำทำไมต้องแข่งกันนะฉันอยากเข้าใจเขาจังเลย
ถ้าอยากแข่งจริงๆทำไมไม่ไปแข่งในสนามแข่ง
มันไม่มันมันไม่ให้แข่งหรอกคนแบบเนี้ย
มันไม่เฟี้ยวง้อ
ไม่ใช่คนแบบนี้เขา เขาไม่ได้มี safety อ่ะ
อืม
มันเป็นรถที่ไม่มาตรฐานมันแต่งกันตามอำเภอใจ
แล้วก็แข่งกันแบบว่าหมวกกันนงกันน็อกไม่ใส่ด้วยนะ
ใส่ทำไมมันไม่หรอ
เออแล้วก็จะมีพริตตี้สกอยไงพริตตี้รองเท้าแตะไงไปคอยถือแบบผ้าเช็ดหน้า
เขาแต่งตัวยังไงนะเขาแต่งตัวไงนะ
เออกางเกงแบบลายการ์ตูนไงหวีสับปากแดงแฟนต้าไงแล้วก็ไปยืนแบบว่าถือผ้าเช็ดหน้าสองผืนแล้วก็ให้ผู้ชายแบบว่าแข่งกันใครจะ
เออ ปากแดงแฟนต้าเป็นไงไหนว่ามาดิ
ป้านึกภาพเราเมื่อตอนเป็นเด็กๆเราชอบกินน้ำแดงแฟนต้าเพื่อให้ปากแดงระเรื่อถูกไหมแต่ว่าเดี๋ยวนี้เครื่องสำอางมันแพงไงแล้วก็กินน้ำแดงแฟนต้า
เออเออ เออ เออเออให้มันแดงนิดเดียว
ก็กินแบบไม่กลืนกินมาโก้อมไว้ที่ปากเดี๋ยวสักพักมันจะแดงตรงนี้แล้วก็ทาแป้งผิดเบอร์
เออ แล้ว
บางคนตัวดำทาแป้งเบอร์หนึ่ง
แล้วต้องมีหวีสับ
หวีสาบเออ
เออแล้วต้องใส่กางเกงสั้นมากกับเสื้อกล้าม
ใช่แล้วก็จะไม่ผอมมากนะจะมีน้ำมีเนื้อนิดนึงจะอวบๆหน่อย
เออ เออ เวลาถ้านั่งถ้านั่งมอเตอร์ไซค์ถ้านั่งไงขานี่จะกางแหกอย่างนี้เลยนะ ฉันก็ไม่เข้าใจนะเป็นสาวเป็นนาง
นี่เดี๋ยวมีเดี๋ยวเดี๋ยวมีสกายส่งข้อความมาเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้วเดี๋ยวอาจจะมีข้อความส่งมานะ
ไม่คือคือป้าจอยเข้าใจว่าวัยรุ่นเนี่ยมันอยากจะเฟี้ยวเงาะใช่ไหมเค้กใช้คำนี้ไหมเฟี้ยวเงาะเนี่ยเข้าใจแต่ว่าเป็นลูกผู้หญิงเนี่ยนะแล้วนั่งมอเตอร์ไซค์ซ้อนผู้ชายเนี่ยธรรมดาเนี่ยก็นั่งธรรมดานั่งวินน่ะนะเราก็รู้ว่าก็ต้องนั่งคล่อมคราวนี้เข้าใจแต่น้องไม่ต้องแหกขนาดนั้น
เอออยากจะเฟี้ยวเงาะ อืม นั่งคล่อม
หนูน้องอย่างนี้เลยอ่ะ
เออ เขาก็อาจจะมีความภูมิใจในอาชีพของเขาก็ได้
แล้วโอ้โหปล่อยแบบแหมเขาภาคภูมิมากเลยเขาต้องทำท่า
แล้วผมจะกลางๆหน่อยอะ
ไม่แล้วคืออันเนี้ยตกลงที่อยุธยาเนี่ยเด็กแว้นขอผู้ว่าผู้ว่าไม่อนุญาต
ขอผู้ว่าผู้ว่าไม่อนุญาตนะฮะ
แต่ว่าผู้ว่าไม่อนุญาตก็ไม่เป็นไรค่ะมันแข่งกันเองเดี๋ยวคุณตำรวจก็ไปดักหัวดักท้ายปิดไล่จับ
ใช่
ขนมอเตอร์ไซค์ได้ทีสามสิบสี่สิบคัน
มันอาจจะอ้างเขาอาจจะอ้างได้นะบอกว่าอ้าวไลน์ไปขออนุญาตแล้วไม่ให้เองอ่ะก็เดี๋ยวปิดถนนแข่งกันเองอ่ะ
แล้วทำไมต้องแข่งเราเฮ้ยแค่ขี่มอเตอร์ไซค์นี่ก็ผิดแล้วนะผิดเพราะอะไรรู้ไหมเป็นเยาวชนไงแล้วถ้ามันล้มมันไม่สงสารพ่อสงสารแม่เหรอต้องเลี้ยงลูกพิการอ่ะ
เออ ถูกนะฮะ อืม ถูกต้องแล้วบางทีเนี่ยพอโดนจับปุ๊บเนี่ยคนที่มาประกันตัวไปก็เป็นพ่อแม่นะฮะ
เออ ก็นั่นแหละ
แล้วก็ล่าสุดที่ผ่านมาที่สภ.พระนครศรีอยุธยาเนี่ยที่มีตำรวจเขาจับกุมแก๊งเด็กแว้นเด็กซิ่งจับไปเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาเขายึดรถจักรยานได้ทั้งหมดสี่สิบเก้าคันแล้วก็จับกุมเด็กแว้นได้ทั้งหมด
อืมอืม อ่า
สิบเก้า คน
อ่านั่นไงเห็นไหมเด็กแว้นชวนเลยเห็นไหมล่ะอย่าได้ไปแซวเขาเชียวนะ
อืม
<laughs> ไม่จะบอกว่าอย่างนี้เอ่อพ่อแม่เนี่ย
ครับ
ต้องคือลูกเนี่ยนะพอสิบห้า สิบสอง สิบสามเนี่ยมันเริ่มพ่อจะเอารถมอเตอร์ไซค์
<laughs>
ไม่ให้ก็ไม่ได้เว้ย
เออ
มันหนีออกจากบ้านอันนี้อันนี้เรื่องเรื่องจริงนะ
จริงจริงจริง
มันจะหนีออกจากบ้านอ่ะพ่อแม่ยอมใจอ่อนผ่อนให้ไปผ่อนพ่อแม่ก็อดทนพอแว้นมาแว้นมาคราวนี้เริ่มมีเมียมาซ้อนท้าย
อืมเพื่อนเพื่อนเพื่อนเป็นเพื่อนเออ
แล้วก็ เออแล้วยังไงเอกตามด้วยปัญหาอะไรอีกท้องค่ะ
ท้อง
ท้องมันเป็นวงจรท้องยังไม่พอมันพากันไปแข่งรถทีนี้ สมมติเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
ไอตัวไอตัวผู้ชายมันมีอันเป็นไปไอตัวผู้หญิงต้องเลี้ยงลูกไหมไม่เลี้ยงหนีไปทิ้งใครพ่อแม่รับผิดชอบอีกไหวไหม
อืม ให้ให้ปู่ย่าตายายเป็นคนเลี้ยง
นี่เป็นวงจร
แล้วก็กลับมาแว้นเหมือนเดิมนะฮะอ่ะหนูอย่าเพิ่งรีบมีสามีนะฮะเรียนอะไรให้มันครบถ้วนกระบวนความก่อนแล้วเมื่อนั้นเนี่ยเมื่อคุณมีความเลอค่าในตัวเองผู้ชายมันจะวิ่งเข้ามาหาคุณเอง
เออ ใจเย็นๆ ใช่ไหม
นะฮะ
ให้เลอค่าเหมือนป้าเนี่ยอยู่ให้นาน
คุณผู้ชมส่งข้อความมาพูดคุยกันได้เรื่อยๆนะฮะพิมพ์พีตัวใหญ่เว้นวรรคจำด้วยข้อความส่งมาที่ สี่สองสี่ศูนย์สามสามสามเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามปากตลาดกันต่อฮะ
สี่สองสี่ศูนย์สามสามสาม เดี๋ยวเค้กเขาจะพาไปเที่ยว